ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเหลือน้อยหน้ามน คนเสี่ยงเนอ <laughs> ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ วันนี้ก็รับหน้าที่มาพูดมาคุยกับ ท่านผู้ฟัง ตามความประสงค์ นะฮะบางครั้งก็เป็นความประสงค์ของผมเองบางครั้งก็เป็นความประสงค์ของแฟนรายการ บางท่านก็แนะนำมาว่าอยากให้คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ บางคนก็บอกอาจารย์พักผ่อนมั่งนะไปเที่ยวมั่งนะอะไรอย่างนี้นะครับก็อ้าวว่ากันไปตามอัธยาศัย วันนี้จะต้องบอกกับแฟนรายการว่า เมื่อ ฤดูกาลมันแปรเปลี่ยน ฟ้าฝนเริ่มจะซาลง ในปลายฤดูฝนแล้วก็จะเข้าสู่ต้นฤดูหนาว หลายคนก็บอกว่า มาแล้วฤดูแห่งการท่องเที่ยว นะอันนี้ถ้าพูดกับพี่น้องที่อยู่ทางเหนือทางตะวันออกหรือจะเป็นภาคกลาง ก็เป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเผื่อพูดถึงคนที่อยู่ทางภาคใต้ เขาก็บอกมาแล้ว ฤดูแห่งฟ้าฝนจะถล่มทลายนะครับเพราะว่าประเทศเหล่านั้นมันก็มีอยู่หลายภูมิภาค แล้วก็ ความแตกต่างระหว่างภูมิภาคฤดูกาลก็แตกต่างกันไป นะครับในขณะที่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้คนก็ได้อาศัยความหลากหลายทางภูมิภาคนี้เอง นะครับ ในการท่องเที่ยว คือเมื่อไหร่ที่ฝนหมด เราก็ไปเที่ยวทางเหนือกัน นะไอตอนที่ทางเหนือฟ้าฝนมันเยอะคนก็หลบไปเที่ยวทางใต้กันแต่บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ อยู่ๆมันจะมาก็มามันจะไปมันก็ไปมันจะหนาวมันก็หนาว นะครับอันนั้นก็เป็นสภาพที่เราจะต้องยอมรับ ผมจัดหมวดเรื่องของการเกษตรว่า เรื่องของการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวก็เป็นอีกหมวดหนึ่งที่เมื่อสมัยก่อนต้องบอกว่าไม่มีนะ เมื่อก่อนไม่มีทิดบ้วนบางมาก็พูด ในรายการที่จัดทางวิทยุนี่แหละครับ แต่นี่จัดทาง FM บอกว่าเอ้ามาเรื่องอะไร จะต้องรอให้คนมาซื้อผลหมากรากไม้ กันที่ตลาด ทำไมไม่ไปซื้อในสวนเลย ทำไมไม่ไปเที่ยวบ้านเกษตรกรกันเลย นะ พายเรือไปเก็บผลไม้ในสวน เดินไปเก็บผลไม้ในสวน หรือไม่ใช่ในสวนก็หน้าสวน นะครับก็หมายความว่า ก็ไปถึงที่เลย แล้วเราก็เอาสวนเอาที่ทางเนี่ยมาให้เป็นที่ท่องเที่ยว อันนี้ก็ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ต่อมาเขาก็ให้สภาวิจัยเรื่องนี้ ไอ้ผมก็ร้อยวันพันปีไม่มีใครมาชวนมาเชิญให้เป็นที่ปรึกษาโครงการนั้นนี้ แต่เจ้านี้เขาก็บอกว่าอาจารย์ ช่วยเป็นที่ปรึกษาโครงการวิจัยให้หน่อย ผมก็ว่า ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญชำนาญการเก่งกาจเรื่องวิจัย แล้วทำไมมาให้ผมเป็นที่ปรึกษา เขาบอกว่าเนี่ย อาจารย์ต้องช่วยเป็นที่ปรึกษานะ ไม่งั้นเขาไม่ให้โครงการผมเขาว่างั้น <laughs> แล้วเขาก็เริ่มมีงานวิจัยแล้วการทำการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ก็เจริญก้าวหน้า มาตามลำดับ นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเจริญก้าวหน้ามาตามลำดับนี่ ก็เป็น ความก้าวหน้าที่ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนหลังเนี่ยบ้านเมืองเราก็จากที่เคยเป็น พื้นที่เพื่อการเกษตร ตอนหลังเราก็บอกว่าการท่องเที่ยวมาก่อน เป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าการท่องเที่ยวกับการเกษตรมันผูกพันกันนะครับ ผมจะว่าผูกพันกัน ไม่ใช่แค่ผูกนะผูกเราต้องพันให้สนิทนะเพราะว่าคนไปเที่ยวก็ต้องกินต้องอยู่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ลากยาวมาตั้ง โอ้โรมมาตั้งนานเพื่อจะบอกท่านว่า ท่านเตรียมตัวไปเที่ยวบ้างหรือยัง ทิดบ้วนบางมาก็พยายามไป แล้วก็มาชวน ให้ท่านไปเที่ยว นะครับ อย่างบ้านผมอยู่ที่กำแพงแสนเนี่ย ผมก็เที่ยว ในพื้นที่ที่ ประมาณสัก100 กว่าโล200 โลไม่เกิน ชนิดที่ว่า ไปเช้าเย็นกลับ เพราะที่บ้านมีห่วง อะไรฮะห่วงสุนัขเกือบ30 ตัว เที่ยวที่บ้าน นะเพราะฉะนั้นต้องออกเช้า แล้วก็เย็นกลับถึงบ้าน ผมก็ไปเที่ยวจังหวัดราชบุรีครับ ที่อำเภอสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนั้นนะ เมื่อก่อนก็มีผู้คนก็ไปจับจอง ที่ทางการไปก็ไม่ง่ายเหมือนปัจจุบัน โอ้แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณขับรถไปสวนผึ้งนี่ปลอเลย นะครับไปง่าย นะครับ ไปง่ายแล้วก็มีคนไปจับจองที่ทางกันไว้เยอะแยะ เพราะวิวทิวทัศน์ก็สวยงามดี แต่ปรากฏว่า ไอ้ผมก็ มารู้จักสวนผึ้ง จากอดีตนายอำเภอท่านหนึ่ง ท่าน เคยมาเป็นนายอำเภอที่ กำแพงแสน ถ้าจำชื่อไม่ผิดจะชื่อนายอำเภอสมครับหนวดเฟิ้มเลยเนี่ย ท่านก็บอกเคยเล่าให้ผมฟังบอก โอ้สมัยก่อนที่สวนผึ้งเนี่ยนะมันแล้งนะ ไอ้ตอนหน้าแล้งเวลาเขาปลูกต้นไม้เนี่ย เขาเอาโอ่งดินเผาเนี่ยครับ ฝังดิน แล้วก็เอาน้ำเนี่ยครับ ใส่ให้เต็มโอ่ง แล้วก็เอาผ้า นะฮะ ใส่ไปในโอ่งเหมือนไส้ตะเกียง แล้วก็เอาชายผ้ามาทับไว้กับดิน นะฮะเขาบอกว่าเป็นการให้น้ำ นั่นแหละผมก็บอกที่นายอำเภอเล่ามาให้ฟังเนี่ยชาวบ้านเขาเก่ง อันนั้นเป็นการให้น้ำได้ นะครับเป็นแบบระบบน้ำหยดธรรมชาติ <laughs> นะฮะนั่นแหละผมได้ยินชื่อสวนผึ้งตอนนั้น ยังหนุ่มมากนะครับ นะฮะ หนุ่มๆก็เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ทำงานร่วมกับอำเภอร่วมกับท้องถิ่น ทีนี้ ที่ผมชวนไปเที่ยวสวนผึ้งเนี่ยนะครับ ก็มันก็มีที่เที่ยว เยอะแยะสมัยแรกๆ คนก็ไปเที่ยว ตลาดที่เขาทำเทียนบ้าง นะแล้วก็ไปคนก็จะไปดู การเลี้ยงแกะ นะแกะก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับคนในยุคหนึ่ง นะเขาก็ไปเที่ยวไปเลี้ยงแกะ แล้วที่ไปเลี้ยงแกะเขาก็มี ปาเป้ายิงปืนมีรถไฟขบวนเล็กๆให้เด็กนั่งมีหญ้าให้แกะกินอะไรต่างๆนี่แต่ว่า คนก็ไปจนกระทั่งคุ้นเคยไปแล้ว แต่ว่าที่ผมไปที่ผ่านมาเนี่ยนะใช้เวลาวันเดียวเนี่ย ผมก็ไปเที่ยวตลาดไปเที่ยว3แห่ง แห่งที่หนึ่งเขาก็เรียกว่า ตลาดโอ๊ะ ป่อย นะครับตลาดโอ๊ะป่อย นะครับ นั่น เป็นที่หนึ่งที่ไปเที่ยว จากตลาดโอ๊ะป่อย ผมก็ไปที่ตลาด เชอร์ซีย่า นะฮะ แล้วก็ไปที่ ตลาดห้วยน้ำใส นะครับตลาดห้วยน้ำใสซึ่งเป็น ชุมชนชาวมอญ มีความสุขกับสภาพ บรรยากาศธรรมชาติที่เรียบง่าย และที่เอามาคุยให้ฟัง ก็เพื่อที่จะเชิญชวนท่านทั้งหลายว่า อ้าวว่างก็ไปนะไปเที่ยว เดี๋ยวนี้มีบางคนนะ เขาไม่ต้องไปหาเองว่าจะไปเที่ยวไหน เขารอฟังทิดบ้วนบางมาบอก แล้วเขาก็บอกว่าบอกกับครอบครัวบอกว่า ท่องเที่ยวตามติดทิดบ้วน หรือบางคนก็ใช้ว่าตามรอยทิดบ้วนบางประมาอ้าวตามผมมาครับ ตลาดโอ๊ะปล่อย นะครับ ก็เป็นตลาดอยู่กลางป่าเขา ริมลำธารผาชี นะฮะ มีแผงไม้ไผ่ ขายสินค้า หัตถกรรมพื้นเมือง อาหารไทยพื้นบ้าน นะแล้วก็มีการแสดงดนตรี มีกิจกรรมใส่บาตรพระ ซึ่งพระ จะล่องแพ มาให้ได้ทำบุญตักบาตร ตลาดแห่งนี้ก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน นะแล้วก็ตกแต่งสถานที่ให้มีสีสันสวยงาม ตามแบบฉบับของวิถีพื้นบ้าน ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนสัมผัสความสุข ได้ความอิ่มเอมใจกลับบ้าน นะแล้วก็เปิดบริการ เฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยเริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา จะเรียกว่าเป็นตลาดเช้าก็ได้ เช้าถึงเที่ยง หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างไป นะครับคำว่าโอ๊ะปล่อย เป็นภาษากะเหรี่ยง หมายถึงพักผ่อน นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับหมายถึงพักผ่อน ก็เรียกตลาดโอ๊ะ ปล่อยสระโอออ่าง แล้วก็ไม้ไต่คูนะครับสระอะ ปอปาไม้เอกออ่างยอยักษ์ เดี๋ยวนี้มันไปง่ายนี่ครับ มันไปง่ายเพราะว่าคนไทยมีพรายกระซิบ มีนางพรายกระซิบ ขับไปอีก1 กิโลแล้วให้เลี้ยวซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แม่สาวคนนี้ก็ น่าจะมีใครเชิญมาออกทีวีสักวัน นะครับว่าเธอสวยแค่ไหน ผมชอบเธอเพราะเธอแนะนำเส้นทางให้ผมนะฮะใครเขาหลงไม่รู้แต่ผมไม่ค่อยหลงอ่ะ <laughs> นะ ทีนี้เวลาท่านขับรถไปเนี่ย ก็จะขับผ่าน หมู่แมกไม้ ชายป่า คนอื่นยังไงไม่รู้นะแต่ผมชอบป่า แล้วเขาก็จะให้ เข้าไปจอดรถในวัด มีเจ้าหน้าที่ นะ อาสาสมัครเขาก็มาโบกรถ ไปจอดตรงนั้นไปจอดตรงนี้ แล้วก็ผมไปก็โชคดีเสมอ เพราะว่าผมเหมือนมีเขาเรียกว่ามี เทพนำทางมั้ง ขับรถไปถึงปั๊บ รถเขาจอดกันแน่นๆที่จอดจะไม่มี นะ จะต้องมีคนออกครับ <coughs> ออก พอออกปั๊บผมก็ได้จอดเลย บางทีไม่ได้จอดเลยผมก็จะใช้วิธีขับ แล้วก็วน ออกรออยู่รอบสองรอบ แล้วผมก็มักจะได้จอด แต่บางทีคนเข้าไปจอดรถในวัดตรงข้ามกับตลาดเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่า บางคนเขาก็มาจอดริมถนนแต่ริมถนนเนี่ยมันแคบ นะ แล้วจุดกลับรถก็ไม่ค่อยมี ปรากฏว่า เขาก็ <coughs> จอดรถเสร็จก็เดินข้ามถนน แล้วก็ลงมาชายห้วย นะครับ เขาก็ทำเป็นซุ้มประตูไม้ไผ่ ถามว่าทำไมใช้ไม้ไผ่อ้าว ไม้ไผ่มันให้บรรยากาศธรรมชาติ แล้วย่านนั้นน่ะโอ้ไผ่เต็มตามห้วยตามลำธารมันเยอะแยะมากมาย มันมีอยู่แล้ว นะครับ และตรงนั้น เขาก็มีฝาย น้ำล้น นะครับมีฝายน้ำล้น ก็ทำให้มีเสียง สาดของน้ำเหมือนน้ำตกเล็กๆนะสวยงาม นะตรงริม เขาก็ทำเป็นเทอเรส แล้วก็ไม้ไผ่กันแหละ เขาก็ใช้ไม้ไผ่ลวกเล็ก เอามาปูเป็นพื้น แล้วเขาก็ขอร้องผู้คนที่ไปเที่ยวว่า พอถึงตรงนี้ จะเดินไปที่ไม้ไผ่ขอให้ถอดรองเท้า ไม่งั้นก็มันอาจจะเอาดินโคลนไปเหยียบไปย่ำใช่ไหม คนก็ถอดรองเท้ากันยกเว้น ตรงบริเวณที่เป็นขั้นบันไดเพราะว่าผมเชยมาแล้ว คนเดินไปที่ขั้นบันได เขาไม่ถอดรองเท้าผมก็บอกทำไมคุณไม่ถอด เขาก็บอกว่าตรงนี้ไม่ต้องถอดแต่ตรงนู้นต้องถอดนะเขาก็อาจจะเป็นคนพื้นถิ่น นะครับเพราะฉะนั้นจุดสวยงามของตรงนี้ก็คือว่ามองไปฝั่งตรงข้าม ก็จะเห็นป่าใหญ่ อยู่ฝั่งตรงข้ามของลำธาร ป่าใหญ่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ มันเป็นฉากธรรมชาติที่สวยงาม เวลาถ่ายภาพ ข้างหลังมันจะเขียวเป็นดง นะอันนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็คือ สายน้ำจาก ลำธารนั่นเองครับท่านผู้ชม นะสายน้ำจากลำธาร และจุดเด่นที่สาม ก็คือการที่เขาไปทำฝาย โดยการเอาหินเนี่ย นะไปกั้นลำธารไว้ ทำให้มันเป็นเหมือนน้ำตกเตี้ยๆนะสูงประมาณศอกเดียวเนี่ย ก็มีเสียงน้ำ นะเป็นเหมือนเสียงดนตรีธรรมชาติ นะครับส่วนอีด้านที่เป็นตลาดเนี่ย มันก็เกิดจากว่ามันมีก็ต้นไม้ใหญ่ อยู่สัก4 5 6 ต้นหรือเป็น10ต้น แล้วเขาก็พยายามมาสร้างตลาดให้กลมกลืนกับธรรมชาติ โดยการใช้ไม้ไผ่เป็นโครงสร้าง นะใช้ไม้ซีก นะมาเป็นแผง นะครับ แล้วก็มี จากนะครับ มาเป็นวัสดุ มุงหลังคา และก็ประดับไปด้วย ถ้าเป็นทางเหนือเขาจะเรียกว่าตุงนะ แต่ว่า ไอ้ทางนี้เขามีชื่อเรียกเฉพาะผมถ่ายภาพมาเหมือนกันนะแต่ว่าผม จำไม่ได้ว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไร นะครับ ก็ ห้อย นะ มันก็เป็นลักษณะเหมือนไหมพรมอ่ะ นี่ก็เอามาสาน นะเอามาทอ แล้วก็มาห้อยเหมือนเป็นโมบาย นะครับสวยที่จริงผมจะซื้อ กลับมาแล้วลูกน้องบอกซื้อมาทำไมเอามารก <laughs> แต่ว่าผมซื้อเพราะว่าอยากจะอุดหนุนแต่ว่า ผ่านไปยังไม่ได้แวะซื้อเพราะว่าเวลาไม่พอแล้วรู้ว่า จะต้องมาที่ตลาดนี้อีก ผมจะไม่ไปครั้งเดียว นะฮะไปตอนแรกก็ไปเก็บภาพกว้างๆเอามาเล่าให้ท่านฟัง อาหารการกินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ที่ว่าไม่แพงก็เพราะว่า มันก็35 40อะไรอย่างเงี้ยเหมือนตลาดทั่วไป นะแล้วก็มีผู้คนแต่งชุด เหมือนชาวกะเหรี่ยง นะครับค้าขายให้เราเราก็จะสัมผัสบรรยากาศ เหมือน ชาวไทย ที่เป็น เชื้อสายกะเหรี่ยงก็อยู่ทางย่านนี้ แต่ อันนี้ไม่ต้องบอกว่าผมรู้มาจากไหน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ตลาด โอ๊ะปล่อยเนี่ย ถ้าไปกินนะครับ อาหารการกินร้านนี้ก็อร่อยร้านนู้นก็อร่อย นะแล้วดูแล้วมันทำแล้วมันน่ากิน นะครับ เพราะว่าคนที่ขายส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ชาวชุมชนหรอกครับ <laughs> ไม่ใช่ชาวชุมชนไม่ใช่คนในชุมชน ส่วนใหญ่เป็น ร้านของรีสอร์ทต่างๆนะครับที่เขาคัดเลือกกันมาแล้วเอามาขาย ไอ้ของนี้มันก็ดีอย่างเสียอย่าง ดีก็คือว่า คนกินก็ดูแล้ว เขาก็อร่อยเพราะเขาคัดมาแล้ว นะฮะแต่ว่า เงินมันก็ไม่ค่อย ไปถึงชาวบ้านไง นะครับชาวบ้าน ไม่ค่อยมีสิทธิ์ จะไปค้าไปขาย มันก็กลายเป็นไปตลาดของ คนที่มีฐานะอยู่แล้ว แต่จะว่าไม่ถึงชุมชนก็ไม่ใช่เพราะอะไรเอาก็เพราะว่ารีสอร์ทเขาก็เป็นคนในชุมชน นะเจ้าของรีสอร์ทอะแต่ว่าเงินอาจจะออกจากชุมชนไป เข้ามือในทุนในเทินก็สุดแท้แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ก็ว่าไปอันนี้นี่ก็ผมรู้มา จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่ารู้ว่า มีผู้คน เล่าให้แอบเล่าให้ผมฟัง นะครับแต่ผมจะไม่บอกว่าใครเล่าให้ผมฟัง นะฮะ พี่น้องครับก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรอกก็ไป แต่ทีนี้เวลาท่านไปเที่ยวที่ ตลาดโอ๊ะป่อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนที่จอดรถริมถนนเนี่ย คุณก็จะพบว่าคุณจะกลับรถออกจากตลาดยาก ผมแนะนำว่า เมื่ออยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยแล้ว ให้ไปกลับรถ ที่ตลาด เชอซีย่า นะฮะ โดยไปแวะตลาด เชอซีย่าด้วย นะฮะนี่ผม ได้มีโอกาส พบปะกับ เจ้าของตลาด เชอตัวนี้เชอซีย่านี่ เขียนว่าสระเอชอกระเชอออ่าง ชอกระเชอนี่เราไม่ค่อยได้เห็น คนเขียนในอักษรไทยเราเท่าไหร่นะชอกระเชอคู่กันที่เราท่องเนี่ย คำว่าเชอซีย่า นะก็ แปลว่าการเรียนรู้ นะครับ ผมเอง ออกจากตลาดโอ๊ะปล่อย ผมก็ เลี้ยวไปตลาดเชอร์ซียา ผมเห็นบางคนก็ไปกลับรถไอ้ตรงตลาดโอ้ปล่อยมันกลับยากคุณวิ่งไปเลยแล้วที่เชอร์ซียาเนี่ยนะครับ ผมไปดูแล้วมีจุดจอดรถ3จุดด้วยกัน นะวิ่งแล้วตรงเลยแต่ถ้าไปทาง Google บอกเนี่ยเขาจะให้เลี้ยวซ้าย ซึ่งอันนั้นก็ถูก นะครับเพราะว่ามันมีจุดจอดรถ3จุด แล้วคุณเข้าไปแล้วก็ เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่อยากให้คนเนี่ย ไปให้ถึง แต่ที่ตลาด เชอร์ซียาเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยเขาเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน นะฮะ แล้วเขามีเอกลักษณ์ของเขาว่า ตลาดไกวเปล ความจริงคำว่าไกวเปลก็หมายความว่า เขาก็เอาเปลเนี่ย เปลที่ถักทอด้วย เชือกเนี่ยนะครับ ไปผูกไว้กับต้นหมาก แล้วใครว่างก็ ไปนอนเปล อยู่หน้าเวทีการแสดง ผมได้มีโอกาสเจอเจ้าของแล้วก็ถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันมาด้วยนะฮะ ผมก็ลืมบอกไปบอกว่า เปลเนี่ย ไอ้ตรงหัวเปลท้ายเปล นะมันจะต้องหาไม้ เอามากั้น ผูกยึดไว้ เพื่อมันจะได้เห็นเป็นเปล ไม่งั้นมันเห็นเป็น เชือกห้อยเหี่ยวๆอยู่แบบนั้น แล้วบางคนก็อาจจะไม่ได้มีเวลาว่างไปนอนเล่น แต่ผม ก็ไปบอกเขาว่านอกจากที่บอกว่าเป็นเชอร์ซียา ตลาดไกวเปลแล้วเนี่ย วันนั้น ผมไปพูดว่าอะไร เชิญท่านมาเชอร์ซียา แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยนะลืมไปแล้วไปบอกเขา ให้เขาใช้เป็นสโลแกน นะครับ ก็ที่นี่ก็มี ดงหมาก อยู่3ดง นะฮะมีไผ่อยู่ริมชายน้ำ มีกิจกรรม พาเที่ยว นะ ตลาดเช้าริมฝาย เชอร์ซียา แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของสวนผึ้ง ช็อปเพลิน ชิมอาหารอร่อย พร้อมเรียนรู้วิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง นะครับ ผมก็ยังไปอุดหนุน ไก่อบโอ่ง อร่อยครับ อร่อย ไก่อบโอ่งเนี่ยนะ แล้วผมก็ไปช่วยซื้อ สินค้าก็คือ ที่เขาสะพายย่าม นะแต่เสียดายตอนแรกผมอยาก ได้ย่ามที่ มี ซิป แต่ว่าซื้อมาแล้วปรากฏว่า ผมไปเลือกอันผิดมาไม่มีซิป เขาก็เปิดทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่โอปล่อยเขาเปิดแค่บ่าย 2แต่นี้เปิดถึงบ่าย 3 ครึ่ง นี่ถ้าผมไปอีก ผมก็จะบอกเขาว่า ให้เขาเปิดถึงเย็นเลย นะครับ และ รายละเอียดนั้นผมจะค่อยคุยให้ฟัง ว่าผมไปที่ เชอร์ซิยา ตอนแรกก็ว่าจะไปอยู่เดี๋ยวเดียว แต่ปรากฏว่าผมเป็นคนชอบถ่ายภาพ และทิดบ้วนเหยียบย่างไปถึงไหน ผมก็จะเอามาช่วยพูด ให้คน รับรู้รับทราบ แล้วก็ชวนไปเที่ยว นะ และผมก็จะเอามาออกรายการโดยไม่ได้คิดสตุ้งสตังเงินทองไม่มีครับ ช่วยเขาให้คนไปเที่ยวเยอะๆ แล้วผมก็ไปแนะนำ สำหรับ ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีโอกาสเจอเจ้าของ โดยที่เขาไม่ได้เชิญผมไปเที่ยวเป็นพิเศษไม่ใช่นะผมไปเอง นะถ้าผมเจอเจ้าของแล้วดูแล้วแนวโน้มเจ้าของเขา มีทีท่า รับฟัง ข้อเสนอแนะผมก็จะเสนอแนะแต่ถ้าดูแล้วเขาไม่รับฟังผมก็ไม่เสนอแนะแต่ที่เชอร์ซียาเจ้าของเขาดีมาก นะครับเขารับฟังและผมจะเล่าให้ฟังว่าผมไปแนะนำว่าเขาควรจะทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อแฟนรายการจะได้ไปเที่ยวและได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โปรดติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะคุยให้ฟังต่อว่าที่ตลาดเชอร์ซียาที่สวนผึ้งราชบุรีนั้นมีอะไรที่น่าไปดูไปชมกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายและให้เกียรติในการติดตามรับฟังนะครับ มีอะไรจะเพิ่มเติมบอกกล่าวมาก็ผ่านทางไลน์นะครับ ID Line BUAN 2494 ครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน